สวยมากเลยค่ะแม่ลุคใหม่ของญาญ่าสง่างามอย่างไทยจนแฟนๆตกตะลึงเลยแม่เจ้า เป็นนางเอกซุปตาสาวที่ทั้งสวยและมากไปด้วยความสามารถจริงๆล่ะค่ะสำหรับสาวยญาญ่าอุรัสยา และไม่ว่าจะไปไหนก็มีแต่คนหลงรักและเอ็นดูเธอมากๆ หลายคนแห่สมัครมาเป็นแฟนคลับกันแบบรัวๆ ทั้งพี่ๆในวงการและนอกวงการค่ะ แถมไม่ว่าเธอจะหยิบจับหรือทำอะไรก็เป็นกระแสฮือฮาตลอด ล่าสุดนี้สาวยญาญ่าเธอได้โพสต์ภาพกับแฟนๆใจสั่นกันอีกแล้วค่ะ กับภาพสาวยญาญ่ามาในลุคความเป็นไทย กับชุดเดทผ้าไหมไทยโชว์ลวดลายงานฝีมือการจัดเย็บของช่าง ที่บรรจงแบบสวยงามมากๆค่ะ ซึ่งพอมาอยู่ในตัวสาวยญาญ่าแล้วดูสวยสง่างามอย่างกับสาวไทยสุดๆไปเลยทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์คอมเมนต์กันแบบรัวๆ และต่างหลงไหลกับเซตภาพนี้เป็นที่สุดค่ะ จะน่ารักขนาดไหนมาชมภาพกันเลยค่ะ